ว้าว
ว้าว
จุ่มไปครับ
ยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านผมวันนี้บอกเลยฮะ คนเยอะฮะ และคลิปนี้ก็ยาวมากๆ คือปกติเนี่ยเวลาคนน้อยเนี่ยพ่อก็จัดเต็มอยู่แล้ว แต่ว่ารอบนี้คนเยอะเนี่ยจะขนาดไหนนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันในช่วงเย็นๆวันเสาร์แบบนี้นะครับ มีเมนูอะไรบ้าง
ไปเลยครับ
นี่ครับ
ว้า ว
อันนั้นทุเรียน อันนี้คือทุเรียนที่บ้านใต้ป่ะ
ใช่
ใช่
อ่า
พัน
พันหมอนทอง นี่คือปลากระพงครับ ใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่
เอ้า ปลาอะไรอ่ะ
ดูสิปลายาวกว่าตะหลิวอีก
เออปลาอะไรอ่ะ
ปลากระบอก
ปลากระบอกครับ
มาทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาโอเค
ปลากินกัน
แล้วอันนี้คือ
กินกับน้ำมะน้ำมะม่วงนี่แหละ
นี่กินกับมะม่วงเปรี้ยววันนี้แขกเราเยอะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมีน้องแอร์ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมี
ปลาอะไร
พี่นะฮะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเรากับภรรยาเขาด้วยนะครับ วันนี้แขกก็จะเยอะหน่อยไอชารู้ไหมว่าปลาอะไร
ขอดูก่อน
อ่าโอเคพี่คิด ปลาอะไรคะ
ปลาแซลมอน
โหพริก
ปลาสำลี
อ่าไม่ถูก
ปลากระบอก
ถูกเคยรู้ได้ไงวะได้ยินเปล่า
เก่งไม่ได้ยิน
เครื่องอันนี้คือเครื่องที่พ่อก็เตรียมไว้นะครับ เส้นนะครับ
นี่มีปลาหมึกมีกุ้งแอบอยู่ข้างล่าง
แอน
ไม่แห้งแล้ว
กินอะไรคะ
ไอชาใส่ไหม
อ๋อได้ค่ะ
มันจะได้ไม่ไม่เหนียวขา
เข้า
ใส่รองเท้า
เข้ากับไปหาดี
ปรุงน้ำยำอยู่นะฮะตอนนี้
นี่ใช้ ใช้ช้อนพลาสติก
อันนี้อันนี้คือยำที่กินกับปลา
แม่เปียงเอาช้อนปลา
ไม่รู้ให้อะไรนะ
อืม
อืมกลิ่นแบบหอมมากเลยอะ
ให้ของพ่อมั้ง
ว้าหอม
หอมเลยค่ะเอ้ย
นี่พ่อลวกกระทะก่อน
นี่ก็เป็นความภูมิใจมากๆที่เราตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่ที่พ่อเขามีสวนครัวหลังบ้านเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบโอ้โหเต็มไปด้วย พืชผักสวนครัวที่เราเด็ดจากตรงนี้ไปใช้ได้เลยภูมิ
เสร็จแล้วเราก็วางไว้ตรงนี้
ภูมิใจนำเสนอมากเลยไอ้ตัววางตะหลิวเนี่ย
คืบเลยเนี่ย
อันนี้คือหั่นมาแล้วนะครับ
สองคืบ
ปกติไม่ค่อยได้กินปลากระบอกทอดนะ
ชวาบ
ได้แล้วเหรอ ลงแล้วนะ
เราเราลวกกระทะแล้วตอนนี้เสร็จแล้วว้าว
ว้าว อ่าบ้างไว้แตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตักตักกินง่ายๆเดี๋ยว
อ่า นี่ครับ อันนี้เป็นแกงส้มวันนี้
แกงประจำ
เป็นแกงประจำบ้านไปแล้ว ใช่เลย ซึ่งเดี๋ยวเรารอใส่กุ้งนะฮะ ให้มันเด้งๆ แล้วก็แบบ อ๋อ ถ่ายให้เหรอคะกำลังดี
ดำดำนิดหน่อย
เกมเกรียมกันแล้วกรอบดังครึบ
เดี๋ยวเรากินกรอบนอกนุ่มในแล้วกันปลาพวกนี้
ปลาหรืออะไรว่ากรอบนอกนุ่มใน ปลาหรือทุเรียน สุก ยังไงก็สุก
เสร็จแล้วโอ้ไปแล้
มาแล้วครับปลากระบอกของเราวันนี้
วโอ้เต็มเลย ใหญ่ น้ำตาลน้ำปลาน้ำผัดไหลบัวกุ้ง
วันนี้มีกี่อย่าง กุ้ง
นี่เชฟบ๊วยของแท้นะเนี่ย
นี่เชฟบอยของแท้มีมันใช่ไหม
วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้
นี่
เป็นกุ้งนะจ๊ะโอ้
นี่ เนี่ยมันอยู่นี่เห็นไหม
อันนี้มันนะไม่ใช่ขี้นะ
แล้วแล้วแล้วพอพอมาสุกมันจะเหลือง
มันไม่ใช่ขี้นะผมไหวไหม
ว้า
ตอนนี้คือมีเมนูอีกเยอะมากๆนะฮะเราจะทยอยทำกันไป อันนี้เราจะผัดสตอฮะ
โว้
เทียม
ว
กระเทียมหอมกะปิ
เดี๋ยวชาทำไปเลย จริงนะ
ว้าวว้าวหอมหอม
หมูแล้วนะจ๊ะ
กลิ่นใช้ได้แล้ว
นึก นึกนึกว่าจะแข็งแกร่ง
ใส่น้ำมันหอย
มันหอมมากเลยนะ
เออ
ไหนคะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใส่เลยครับนี่
สตอเลยครับสตอเลย
ว้า
ครับ
ครับ
วอย่านะ
แล้ว
แกบวยครับ
โอ้
แห้งมาก
สตอ
ถ้ามันแห้งมากไปชาน้ำเติมหน่อยก็ได้ลูกนะเกลือไม่ถึงหนา
เทียบคุณพ่อกับพี่แคนนะ
เรามาต่อกันที่เมนูผัดไหลบัวกุ้ง
ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ
อ่ะคุยแล้วตกใจ เราเริ่มต้นในการลงกระเทียมที่ตำแล้วไปก่อนนะครับแต่แบบ
ใส่หรือเปล่านะวางไว้
นี่ครับ
ผัดไหลบัวแล้วเดี๋ยวผัก
เอาเบาไฟไว้ก่อน
ผักรวมอีกเหรอ
เบาไฟแล้วยังเครื่องปรุงมา
ใส่ไว้ก่อน โอเค น้ำฉ่ำอยู่เหมือนกันนะ
อืม เดี๋ยววันหลังทำกับข้าวให้กินเนาะ
ได้ค่ะ
ไปเลย
กรอบลูก ตัวใหญ่
ตัวตัวกลางๆตัวใหญ่
คอหมูย่าง
โอ้คอหมูย่าง
ฟิวมาไง
อ่า คอหมูย่างครับ
คอหมูย่าง
นี่ นี่ฮะ
อืม
ฉีก
ฮัลโหล
อืม
วันนี้
อันนี้เป็นเป็น
ฟิวกินสตอไหม
เป็นเสื้อที่แบบว่าน้องแอแบบกำลังทำแบรนด์นะฮะ ยี่ห้ออะไรนะ
เดี๋ยวเรา
เอออกัส
แปลว่าอะไร
ก็เริ่มทำตอนเดือนสิงหาไงเริ่มคิดเริ่มคิดตอนเดือนสิงหาว่าเหนื่อย
นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งก่อน
พี่ฟิวคนอะไรลูก
จริงแต่เขาว่าคงไม่นั่งกันไงแต่กูเหนื่อย
อ่าอ่า
มีแบบโอ
กูก็เลย
้
แอบซ่อนอยู่เห็นไหมแอบซ่อนอยู่
ร่วงร่วงร่วงเยอะมาก
อ๋อ
อ๋อ นี่คือน้ำยำเหรอเนี่ย
อ่าเอา
อ๋อ โอเค
เต็มที่เลย เก็บเขียงได้แล้วแอะคุณนาย
เต็มจานเต็มจาน
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะหาจานใหม่นะคนต้องคอย
อื ม อืม
เก็บไปเลย
อืม
เอาไว้ให้คั่วใช่ไหม
คำนึงนะคะ
อ่าใส่ข้าวคั่วหน่อยเดี๋ยวไม่เป็นอีสานบ้านเฮา
อื
เดี๋ยวไม่เป็นบ้านพี่ฟ้าเฮ้ยข้าวคั่วแน่ไม่ใช่ผงชูรสนะ
ม
คนเลย
นี่ฮะ พร้อมถ่าย มันหนา ความลับคือเปิดเลย
เมนูลับ
มาไงวะเนี่ย
เอาเอาถ้วย
มีปูมาซ่อนอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย เปลี่ยนจานชีวิตเปลี่ยนเลยครับผมเนี่ย ยอดครับ อันนี้สมาชิกเราเยอะ แล้วเขารอกินกันอยู่ รอกินกันอยู่ แต่ว่าเราต้องรีวิวก่อนครับผม มาเลย
อ่ะ
อันนี้เริ่มต้นเราจะเริ่มด้วยผัดสตอนะฮะ อ่าเข้าถึงไหมฮะ เอาแกงเดี๋ยวแตกแกงตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตาม
นี่นะฮะ
เฮ้ยอ๋อโอเค โอ้ไปไหนอะไร
ไปกันก่อนเลย
<laughs> เล่นอะไรไม่เตรียมกันเล่นอะไรไม่
ไม่เตรียมด้วย ไปก่อนเลยครับ
ภาพมันตลกมากเลยเนี่ย
อ่ะ โอ้
แกงส้มเดี๋ยวค่อยชิมทีหลัง บ่อยมาก ไปกันที่ไหลบัวครับ
ซ่อมอะไร
ไหลบัวกุ้ง นี่พ่อบอกว่า นี่พ่อบอกว่า อันนี้กุ้งตัวกลางนะ ตัวกลางตัวใหญ่เนี่ย เดี๋ยวรอไว้ทำกุ้งแบบผัดเนยรอบหน้า อ่า
อันนี้กุ้งแชบ๊วยเด้งถึงนะแก
อืม อืม
กุ้งแชบ๊วย
อืมอืม
มันเหนียวอ่ะ
กุ้งดีมาก
อ่าเหนียวหนึบไหม
คอหมูย่าง
ทิ้งใช้
อืมจุ่มไปครับ
รวบเลยไหนเมื่อวานไหนยังไม่ได้คนไหน
ไป
อืม
มันก็จะทำให้แกะง่ายหน่อยนี่นะฮะ ปลากระบอกทอด กินแล้วอ่ะแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะรีวิวเสร็จสักที อ้าวหนีแล้ว
ไปเอาน้ำก่อน
อืม
อ่ะน้
เออปลาไม่เอา
รสชาติจะไม่เหมือนแบบพวกปลากระพงนะ มีรสชาติเฉพาะตัว ยำครับ มันเหลือนิดเดียวอะ อืมเขาเรียกว่าเป็นวุ้นเส้นแบบ al dente
อืม
คืออะไรวะตักให้ดูตักให้ดู นี่ฮะแกงส้มอืม
ของเด็ดของเด็ด
ของเด็ดนะฮะมีทั้งไหลบัวใจใบชาแล้วก็มีทั้งสับปะรดแบบนี้ด้วยนะครับแอะกินได้ละ
มีแก้วหรือยังนะ
ไม่มีค่ะขอบคุณมาก
เปล่าอันนี้ให้พี่
พี่ใช้แค่พี่ใช้แก้วเดียวกันได้
กับอันนี้แค่ พี่แคนคะ
เออ
ไม่เป็นไรมีหลายแก้วมีแก้วเยอะโอ้โห
ไม่เป็นไร ล็อกแบบกล่องเบิ่มเบิ่ม
อะไรวะเนี่ยอันนั้นทุเรียนอันนี้คือทุเรียนที่บ้านใต้ป่ะ
ใช่
ใช่
อ่าพันหมอนทองแล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คือห่อไว้แล้ว
หมอนชิ้นนี้ อันนี้อันนี้แกะห่อไปแล้วอันเนี้ยน่าใบชาน่าจะชอบมันจะเป็นแบบ
เปิดมาเป็นกะหรี่ปั๊บ
แข็งๆหน่อยเออเราเรากินเหมือนกัน
แข็งแข็งกรอบกรอบๆอืม
เปล่าผมว่าล้อเล่นหรอเปิดมาเป็น
คือแบบ
เอาพี่
ต้อง
ก็กลับ
ตอน
มี
วันไหนอ่ะ
นี้นะ
คือแบบ
เหรอแล้ว
ไม่ได้จะขายของ
ไม่ไปกินตอนไหน
กล่องใส่ทุเรียนจ้ะ คือบ้านเรามีอะไรอย่างงี้ด้วย
มานี่เอาไว้
บ้านเรามีกล่องใส่
เออขายพ่อค้าพ่อค้า
อาจจะมีหลายไซส์นะจริงๆอาจจะมีหลายไซส์
พ่อค้ากำลังเลือกทุเรียน
อันนี้อันนี้ยังไม่สุกนะ
ขาดทุน
อ๋อกล่องแบบนั้นเลยเหรอ
อ๋ออันนี้นะ
โอเค
พอดีผิว
นี่กล่องมัน
เออ
เช็ค
ขาย
พอดี
ของเช็ค
เลยเนาะ
ถูก
ของ
เอาสองอันพอครับสองภูพอ
นี่นะ ให้พี่ฟ้าไปกินก่อนนอนนะ
คือบ้านเรามีกล่องอย่างนี้อยู่ด้วยงงมากเลยอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ไหมนิ่มเนี่ย